สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ วันนี้มารับแสงอาทิตย์ยามเช้ากัน แล้วก็คำคำมงคลของพี่วันที่ ยี่สิบสี่ คือคำว่า ขอบคุณหินทุกก้อนในจักรวาลค่ะเพื่อนๆ ดูหินนะ หินนี่เขาเกิดก่อนเราอีกนะคะ พี่มาขอบคุณเขาทุกวัน ขอบคุณหินทุกก้อน ในจักรวาลนี้ อย่างเช่นเมื่อวานนี้มีลมแรงมาก แต่หินทุกก้อนก็ปกป้องโลกของเรานะคะเพื่อนๆ ปกป้องหมู่บ้านเล็กๆของเรา จริงๆแล้วเขามีหินยึดอยู่กับดินนะคะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นเราต้องขอบคุณหินค่ะ หินทุกก้อนมีพลัง มีพลังมากด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนเขาก็มีพลังค่ะ มาขอพลังแตะเขาจะเย็นเลยนะคะเพื่อนๆ รักและขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ